ดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา เววัจจันตุสัพพะโรโค เวนัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาเส เวสเนจังวุฒ ปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต